กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้เดินทางมาที่วัดภูเขาควายครับ วัดภูเขาควายนี่ขึ้นตำบลสองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้เพิ่นมีงานครับ อยู่วัดภูเขาควายครับ นั่นก็คืองานปริวาสกรรมนะครับ คือพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมานั่งวิปัสสนาเข้ากรรมฐานนะครับ หรือสิเพิ่นเอิ้นอิหยังของเพิ่นเขา ปริวาสกรรมจังซี่ล่ะครับ
แล้วก็ญาติธรรมที่มา
เพิ่นสิมีพระ 75 รูปนะครับ มานั่ง
ทั้งหมูสับ ทั้ง
ปริวาสกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 ฮอดวันที่ 7 นะครับ
ให้แม่ครัว
อยู่วัด
แปรรูปเป็นอาหาร แล้วก็จะได้ถวาย
ภูเขาควายครับ
ทั้งเบิดก็ประมาณ
คนก็หลายครับพี่น้อง
60 กว่ารูปนี่แหละ
ผมกำลังเดินทางเข้ามานะครับ
ก็เพื่อสืบสานพุทธศาสนาต่อไป เพื่อเพิ่นปฏิบัติก็ปฏิบัติ เพื่อให้บ่ให้หลงให้ลืม บ่ให้เสื่อมไป แม่ขาวก็มาจากกรุงเทพฯก็มี มาจากปทุมธานีก็มี มาจากหลายจังหวัด พระก็มาจากสุรินทร์ ศรีเกษ ร้อยเอ็ด ยโส
เข้ามาฮอดงานเพิ่นแล้วนะครับ
มุกดาหาร หลายจังหวัด อาจสิหลายกว่าหั้น ก็บ่ได้เช็คเบิ่งเบิด แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในอำเภอโพธิ์ไทรเฮา ที่มาปฏิบัติ เพิ่นได้เข้าใจเวลามาทำบุญตักบาตรเวลา 4 โมงเช้า
อาหารเพิ่นจะฉันเพลนะครับ
4 โมงครึ่งนะ 4 โมงครึ่ง ตักบาตร 4 โมง
เพิ่นมาเข้าปริวาสกรรมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงกว่าแล้วนะครับ นี่คืออาหารเพิ่นจะฉันเพลนะครับ
3 โมงครึ่ง
เนี่ยแม่ครัวพ่อครัวเพิ่นเนาะ เทิงพ่อครัวเทิงแม่ครัวเพิ่นครับ แข็งแรงแข็งขันครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ อยู่ที่หลังเขานะครับ วัดภูเขาควายครับ เพิ่นสร้างมาดนแล้วนะครับ พระพุทธรูปนะ สร้างมาแต่ผมบ่ทันเกิดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ 50 แล้ว เพิ่นว่าตามประวัตินะ เพิ่นว่าเพิ่นสร้างปี พ.ศ. 2508 หรือหยังแหละครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ คู่วัดภูเขาควายก็ว่าได้นะครับ 50-60 ปีแล้วนะครับ เพิ่นสร้างมา ใบหน้าใบตาเพิ่นเอิบอิ่มนะครับ เบิ่งแล้วคือกันกับเพิ่นยิ้มให้ครับ สวยงามครับ เพิ่นมาเข้าร่วมปริวาสกรรมนะครับ เพิ่นก็สิพำนักทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ตามที่เพิ่นเลือกนะครับ เพิ่นก็เข้าพำนักนะครับ นั่งปริวาสกรรมนะครับ เป็นวัดที่อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่หลังเขาครับ อยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับ อันมาเข้าปริวาสกรรมนี่อยู่จักมื้อครับ พระอาจารย์ครับ
อยู่ 8 มื้อครับ
จากวันที่ใดไปวันที่ใดครับ
จากวันที่ 28 ถึงวันที่ เอ้ย จากวันที่ 28 ถึงวันที่ 8
ครับ มื้อใดเพิ่นว่าเพิ่นจะสมโภชครับ
วันที่ 7
วันที่ 7 จะสมโภชพระโคตมะเนาะครับเนาะ
แม่น มาเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย มาบุญนำกัน
ครับ
ก็มีการสมโภชปริวาสที่ภูเขาควาย ญาติโยมมา
เรียนเชิญเลยครับ พระอาจารย์ครับ
เรียนเชิญเลย เรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเด้อ บ้านสองคอนแหน่ ตำบลใกล้เคียง ใกล้เคียงแหน่ มาร่วมนำกัน ร่วมเอาบุญนำกัน สมโภชพระโคตมะที่ภูเขาควาย ตำบล บ้านจำบกสูงนี่เนาะ ตำบลสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญเด้อครับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาร่วมบุญนำกัน โดยเจริญพร มา
อยู่ตามธรรมชาตินะครับ เพิ่นมานั่งวิปัสสนาปริวาสกรรมนะครับ <laughs> ผมบุกเข้ามาตามหุบเขาเลยนะครับ มาอยู่หม่องเพิ่นพำนักครับ หม่องเพิ่นนั่งวิปัสสนาปริวาสกรรมครับ เดินเข้ามาป่าเลยนะครับ แปนเบิดนะครับ เพิ่น อันน่ะ หม่องเพิ่นอยู่เพิ่นพำนักครับ นี่นะครับ หุบเขาทางนี้ก็มีครับ อยู่กับธรรมชาติอีหลีนะครับ นี่ครับ นี่หอน้ำเพิ่นครับ หม่องน้ำเพิ่นสรงนะครับ เพิ่นสรงเพิ่นอาบ เพิ่นก็แม่นครับ เพิ่นอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับนะ กุฏิเพิ่นนะครับ มาทางนี้ก็พ้อกุฏิเพิ่นคือกันนะครับ แม่ออกแม่ตนก็อยู่นี่
หัวหน้าอาจารย์ เอาใหม่ที่ว่ามื้อหยังก็สมโภชนี่เป็นวันที่ 7 ที่ 7 นี่
ตอนกลางคืน
โรงทานนี่เฮาเฮ็ดยามใด
กลางคืนน่ะเนาะ
โรงทานก็สิยามมื้อแลง
นี่เป็นพระองค์ขาวครับ หรือว่าพระโตโคตมะนะครับ เพิ่นสร้างใหม่ๆนะครับ นี่บ่ทันได้พอปีนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิสมโภชวันที่ 7 ที่ 8 นะครับ พระโตโคตมะนะครับ เนี่ย เพิ่นสร้างแล้วบ่ทันพอปีนะครับ เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะครับ อยู่ในวัดภูเขาควายครับ กับพระองค์เก่าที่เพิ่นสร้างไว้ก่อนก็ห่างกันประมาณ 100 เมตรครับ จากพระโตโคตมะนะครับ ไปอีกพระองค์หนึ่งนะครับ พระสีทองครับท่าน ห่างกันกับประมาณ 100 เมตรนี่แหละครับ กับพระสิสร้างใหม่เนี่ย พระโตโคตมะครับ หรือว่าพระองค์ขาวครับ อยู่ที่วัดภูเขาควายครับ บ้านสร้างกรุง ตำบลสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมย่างลงบันไดลงมานี่สิเป็นถ้ำนะครับ ข้างล่างนะ มาเบิ่งถ้ำเพิ่นนะครับ เนี่ยบันไดลงมาสิไปถ้ำนะครับ เป็นถ้ำเพิ่นนะครับ ข้างล่าง นี่ครับ ถ้ำวิชัยสังฆสามัคคีนะครับ ชื่อถ้ำเพิ่นนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ถ้ำเพิ่น เพิ่นพำนักอยู่นี่นะครับ มาข้างๆ กันนี่เพิ่นก็จะเขียนว่าถ้ำประกายเพชรนะครับ ทางนั้นเพิ่นก็สิเอาหินนะครับ เฮ็ดเป็นอิฐก่อขึ้นไปนะครับ เพื่อกั้นเป็นห้องนะครับ ถ้ำนี่สิเป็นถ้ำคดจงอางครับ ชื่อเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเขียนไว้ เป็นถ้ำคดจงอางครับ ถ้ำคดจงอางนะครับ เดี๋ยวผมจะย่างเข้าไปทางในเบิ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีหยังอยู่ในถ้ำเพิ่นนะครับ ก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ ที่เพิ่นปั้นไว้นะครับ เข้ามาทางในนะครับบัดนี้ นี่ครับ เพิ่นสิเอาหินเป็นก้อนเรียงเรียงแล้วก็เอาปูนนะครับมาลงคล้ายๆ กับก่ออิฐครับนะ กั้นไว้นะครับ ถ้ำคดจงอางครับ ผมสิย่างขึ้นนะครับ จากถ้ำคดจงอาง ย่างขึ้นเมือข้างบนนะครับ ตามทางเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดปูนซีเมนต์ เฮ็ดบันไดนะครับ เป็นพัก เป็นพัก เป็นขั้น เป็นขั้นนะครับ ขึ้นนะครับ นี่ผมลงมาชั้นล่างสุดนะครับ ที่ถ้ำจงอางนะครับ นี่ผมจะเดินขึ้นนะครับ บัดเพิ่นเฮ็ดบันไดนะครับ โดยใส่ปูนซีเมนต์นะครับ เฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นนะครับ แนมไปทางใต้นะครับ โอ้ เป็นวิวทิวทัศน์นะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มครับ ทาง เห็นบ่ครับ ร่มรื่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีงานมาปริวาสกรรมนะครับ อยู่ที่วัดภูเขาควายนะครับ ผมย่างขึ้นไปนะครับบัด ตามขั้นบันไดนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ด เอาปูนซีเมนต์ก่อนะครับ นี่อันหนึ่งนะครับ เพิ่นพำนักอยู่นี่ ผมก็สิย่างขึ้นมาหาถ้ำวิชัยครับ แม่ออกนะครับ เพิ่นมาเพลนะครับ มื้อนี้มาเพลปริวาสกรรม วัดภูเขาควายครับ อยู่หลังเขานะครับ วัดตัวนี้ วัดนี้ขึ้นตำบลสองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี
น้ำเด้อ น้ำ อบต. เด้อ ที่เพิ่นมา
แม่ออกแม่ตนหลายครับ
เอาน้ำมา เอาไว้หลังโรง
หลายคู่มื้อนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 มาเป็นต้นมา จนฮอดวันที่ 7 นะครับ วันที่ 8 เพิ่นก็สิสมโภช
น้ำอยู่ถังใหญ่ไปทางโรงครัวกัน มี บ่มีเมียรอง
แม่ออกแม่ตนเพิ่นนะครับ อยู่บ้านใดล่ะครับเนี่ย อยู่บ้านสองคอนเนาะ
ป่าข่าชุมชน
อยู่ ผู้นี้อยู่ป่าข่าเนาะครับ ผู้นี้
มีน้องน้ำสองคนอยู่บ้าน
ป่าข่า ขัดผู้งามแม่นป่าข่าโลดเนาะ ป่ากะหลางเนาะแม่นหยังเนาะ มาหลายป่ากะหลางเฮา โอ้ สายบุญอีหลีเด้อเนี่ย คันบ่แม่นสายบุญบ่เห็นหน้าเห็นตา อ้าว อยู่บ้านไหนนี่ จอมบกสูงบ่ โอ้ จอมบกสูงแล้วเนี่ย จอมบกสูง สร้างกรุง ป่าข่าสองคอนครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครูบาอาจารย์กรรมนะครับ ก็ตั้งแถวเหมือนกับเมื่อวานนะ
เพิ่นบิณฑบาตนะครับ ฉันเพลนะครับ
ท่านเจ้าคุณจะได้ทรัพย์สินเงินทอง ให้ไหลนองเนืองมาดังใจประสงค์ใด อย่ามีภัยมาต้อง ของจัญไรอย่ามาพาน ให้เจ้าได้พบพระศรีอาจอายุยืนยาวบาน ที่ได้หมื่นปีอย่ามีเฒ่า
เพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้คู่มื้อนะครับ ฮอดสิเพลเพิ่นก็มาบิณฑบาตแนวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นก็เอาไปพำนักสิหม่องเพิ่นนั่งปริวาสกรรมนะครับ
ท่านทำได้บ้านครับ เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ เหลือนมครับ เหลือนม นมสิทาโยมท่านใดตื่นต้องการนมใส่บาตรเนาะ นมใส่บาตร เหลืออยู่หกแผงเนาะ บูชาได้ตามกำลังศรัทธาเด้อ โยมเอื้อย โยมน้อง โยมแม่ โยมลูก โยมหลาน บุญนี้บ่มีไผปัจจัยแบกบ่ได้ จะมีช้างเขาห้าวภูเขาล้นเหล่าเท่าคือ ขั้วมือจับแต่แบ่งจะเจ้าออกลา จักหูจักตาทั้งสองข้างให้ยังดีอย่ามัวมืด นึกอันไหนให้จะได้สมดามดังใจ คันเจ้าคิดจะได้ทรัพย์สินเงินทอง ให้ไหลนองนอง สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไร ก็จงหายไปจากตัวตนและงานสร้างของโยมแม่เบิดทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมใส่บาตรทำบุญนำพระปฏิบัติธรรมของเฮามื้อนี้เนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนำโยมพ่อโยม สำรวมจิตสำรวมใจเนาะ ใส่บาตรกับพระผู้เพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะ โยมพ่อโยมแม่ อธิษฐานจิตให้มีความสุขความเจริญ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็บ่ค่อยสิได้เฮ็ด บ่ค่อยสิได้ทำปานใด มื้อนี้ทางประธานตำบลสองคอนเพิ่นก็เปิดทางสวรรค์ให้กับชาวบ้านทุกหมู่บ้านในตำบลสองคอนและก็ตำบลต่างๆ เนาะ ที่มาร่วมทำบุญในมื้อนี้ เปิดทางสวรรค์ให้ เพื่อให้เราได้ทำบุญได้ขึ้นสวรรค์
พระหลายครับ เพิ่นมาเข้าปริวาสกรรม 73 รูปครับ ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ จนฮอดวันที่ 8 นะครับ
พ่อกวงกับน้าติ๋วเนาะ เพิ่นก็มาร่วมโมทนานำนี่
บวกกับแม่ชีนำอีกนะครับ
100 บาท ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อโยมพ่อ จงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย จงมีความสุขความเจริญ ที่สิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการเนาะโยมพ่อโยมแม่
แม่ชีตามถ่ายนะครับ
พุทธสาการามครับ เขตสองพัน ขอทางหน่อยครับ เพิ่นสิเอาน้ำเข้ามาครับ
บัดนี้เพิ่นมาเอาภัตตาหารแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมาหยิบเอานะครับ
ครูบาอาจารย์
ชิ้นสองชิ้นตามที่เพิ่นสิฉันนะครับ
พ่อแม่ออกบ้าน อาจจะของมาเพลก็นิมนต์ศาลาเด้อ มีญาติโยมหรือว่าแม่ออกพ่อออกกรรมการเพิ่นสิแต่งขึ้นไปศาลา ศาลานี่ล่ะ ศาลาหลังขาวนะ เพราะว่าปะรำนะ ที่จำกัดที่น้อย บ่พอนั่ง ก็เลยมีแต่อาจารย์กำนั่ง ก็เลยครูบาอาจารย์มาจากหมู่บ้าน มาจากบ้านต่างๆ ที่มาเพลนำญาติโยมเพลก็นิมนต์ถึงศาลา ศาลาขาวนะ ไปฉันเนี่ย โยมจะได้แต่งพาข้าวขึ้นไป ไปถวาย อันที่ไปถวายอยู่ลานธรรมมันไกล ยกไกล จะถวายนี่ละ มีศาลาละ มีน้ำ มีหยัง น้ำเย็น น้ำหยังฉัน ตู้เย็นมี
มิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ติสรณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา